เยอะแยะ เป็นยังไงบ้างครับ อุ้ย คนนี้คนนี้เออ สวัสดียามเช้าวันที่สามครับตอนนี้เป็นเวลาที่ห้าสิบสามนาที ผมตื่นก่อนเขาเอาหมอนอีกแล้วแต่เขาเอาหมอนยังไม่ตื่น เพราะว่าเขาจะตื่นแล้วเขาจะรู้ตัวว่าผมถ่ายคลิป เยอะเยอะเยอะ ตื่นได้แล้ว ตื่นตื่นตื่นตีห้าแล้วตื่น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 
ตื่นแล้วรอบนึงตีสี่
ตื่นมาให้ยังตีสี่ โอ้ ลุกลุกลุก อุ้ย มันจะแดกมือกูไปเนี่ยไปเลยเด็ก ห่วยคนเขามารอขึ้นรถไฟ ว้าว อ๋อแต่อยากล่อ บายบาย สู้ๆสู้ๆขอให้ได้ที่หนึ่ง อุ้ยขอโทษครับผิดห้อง เป็นยังไง
เก็บของกลับบ้านครับ
โอ้สิเบื่อแล้ว
นอนแล้วครับ
แข่งมือเดียวนึงวะ โอ้อุตส่าห์มาตั้งแต่วันจันทร์ รถไฟ กินข้าวเช้า
แกงราดข้าว
แซ่บอยู่วะ
ยังไม่ได้กิน
อะไร
แล้ว
ตอนนี้ไม่ไหวละค่าสิบบุก
โอ้ คนละห้อง
ได้
เออตรงข้างรถ
ห้องแข่งของเราอยู่ห้องนี้ผมถ่ายไม่ได้นะเมื่อวานว่าเขาไม่ให้เอาอะไรเข้าเลยโทรศัพท์ก็ไม่ให้เอาเข้ากล้องก็ไม่ให้เอาเข้าไม่ให้เอาเหี้ยอะไรเข้าเลยต่อให้ลืมอุปกรณ์อะไรตั้งแต่เมื่อวานก็คือ ห้ามเอาเข้าอีกเท่นะ
ดุดันไม่เกรงใจใคร นี่เอ็มร้อยห้าสิบเขาไม่ได้จ่าย
มาแล้วนะครับ
ตรงนี้ฟรีตั้งใจตั้งใจ
ไปครับไปนั่งรอหน้าห้องเข้าห้องแข่ง
ครับวันที่สามกับการแข่งขันการระดับภาค ที่จังหวัดหนองคาย
โอเค มาฟังคำอธิบายในวันที่สองกันนะครับ เริ่มได้ โอเคครับ ในวันที่สองนี้นะครับ เขาจะให้ชิ้นงานทั้งหมดนะครับ เจ็ดสิบ ชิ้น เจ็ดสิบ part ด้วยกันนะครับผม ซึ่งเราจะต้องประกอบให้เสร็จสมบูรณ์ครับ โดยที่ไม่ให้แบบอะไรมาดูเลยนะครับผม เอ้า แล้วกูประกอบได้ยังไง นั่นนะสิ มันคืออะไรกูยังไม่รู้เลยตอนนี้ โอเคนะครับ หลังจากที่เราประกอบแบบได้เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ให้เรานำไปทำเป็นภาพ Explode View นะครับผม และหลังจากนั้นนะครับ เราก็ต้องเอาไปลง Drawing นั่นเองนะครับ นั่นก็คือการลงกระดาษนั่นเองนะครับ เพื่อใช้เป็น สาม ดี แบบ Assembly แบบสมบูรณ์ หรือแบบ Explode View นั่นเอง หลังจากนั้นนะครับ ให้เราสร้างตาราง Part List ขึ้นมานะครับ เพื่อบอกชิ้นส่วน ชื่อชิ้นส่วนแต่ละชิ้นส่วนนะครับ ว่าเป็นวัสดุชนิดใด หรือมีจำนวนกี่ชิ้นที่ต้องใช้นั่นเองนะครับผม ที่เราต้องส่งอีกนั่นก็คือ วิดีโอครับแอนิเมชัน ว่า สิ่งที่เราต้องทำในวิดีโอแอนิเมชันนั่นก็คือระบบกลไกการทำงานของเครื่องที่เราได้ประกอบไปนั้นครับ แม่งเอ้ยยากตายหมดแต่แบบก็พอให้มาเบิ่งและอีกอย่างนะครับที่เราต้องส่งนั้นก็คือวิดีโอถอดประกอบนั่นเอง ครับผมวิดีโอถอดประกอบ สรุปชิ้นงานที่เราต้องส่งนั้นก็คือ หนึ่ง กระดาษ drawing ขนาด เอ สาม ที่มีแบบ Assembly ประกอบแบบเสร็จสมบูรณ์ อย่างที่สองที่เราต้องส่งนั่นก็คือ
กระดาษ เอ สาม ที่มีการแสดงภาพ Explode View
อันที่สาม
วิดีโอแอนิเมชันกลไกการทำงาน
อันที่สี่
วิดีโอการถอดประกอบของชิ้นงาน
นี่แหละครับก็เป็นทั้งหมดที่เราจะต้องส่งในการแข่งขันภายในวันที่สองนี้นะครับ ฟังดูเหมือนง่ายใช่ไหมล่ะครับไอ้เหี้ยกูก็ยังดูไม่ออกเลยครับว่าแบบมันคือเหี้ยอะไรมันคือเครื่องอะไรกูยังไม่รู้เลย <laughs> ก็ว่าไป
อร่อยครับผม
เป็นไงครับแข่งวันนี้
โล่งแล้วครับแข่งเสร็จแล้ว
คิดว่าจะได้ที่เท่าไหร่
โอ้ ขัดอย่าคาดหวังเยอะครับ
<laughs> เป็นยังไงบ้างครับ
ชิลมากครับ ก็น่าจะติดหนึ่งในสาม
เย็นนี้กินข้าวกับอะไรครับ
ตามกูนะ
เย็นนี้กินข้าวกับอะไรครับครู
ในคอมเมนต์
เย็นนี้กินข้าวกับอะไรครับ ยังดูเลย <laughs> บรรยากาศครับหลังแข่งเสร็จแล้วก็รออมรกับรอไอ้ฮัมพูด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 ูเดี๋ยวซูม เป็นยังไงบ้างครับ
โอ้วันนี้ขี้กระแลเหม็นมากเลยวันนี้ เรือวันนั้นไม่อยู่เลยไม่กล้ายกสูงเลยกลัวเพื่อนสลบข้างหลัง
ชนะไหม
โอ้ชนะใจตัวเองก็พอ
เอามาติด อาจารย์จำมาได้ด้วยเนาะ
ครับอมรไปกันเลย ไม่ได้ยิน
โอ้ยตกใจเลย
เป็นวายครับ กระแรก และคุณ มันสิปีนเข้านี่แล้วนี่เห็นบ่ป่องนะ มันเป็นป่องอยู่ เฮ้ยไปแล้วจะได้กลับบ้านค่ำอีกอยู่แล้ว Day ทรีนะครับสำหรับการมาหนองคายแต่วันแข่งวันที่สองเข้ากันอยู่ศาลาอินแอดอินแอด
หมด ความหวัง
เป็นยังไงบ้างครับ อุ้ย คนนี้คนนี้ เออ เป็นยังไงนะครับ
จะชิวครับ
จะชิว
นาทีสุดท้าย
วิไลเลยครับ วิไลเลยโอ้สุดยอดสุดยอด แล้วเหรอปะ
ได้แล้ว
เรียนยัง ยังไง
เมื่อย
ไม่ไม่ยืนปะ ถึงไหม
ไม่น่าใช่ครับผมนั่งรอนี่ประมาณสิบปี
บ่เห็นบ่เห็น บ่เห็นดอก
งานมองงาม
โอเคเห็นละ
ตัดออกเนี่ยเมื่อกี้ตัดออก
จระเข้ จระเข้ ถึงห้องแล้วครับว้าย โอ้อมรยกขี้แห่ตายเลยเฮา
โอ้ยเป็นนะ ก็เป็นส้มเลยนะ
ไปไหนอะ
เราใส่ชาร์จแล้วก็ไปห้องอาจารย์
ตรงนี้คนมืดดู บรรยากาศยามเย็นครับ ยามเย็นครับยามเย็น ที่สถานี สวัสดีครับ
ยังยังดอกคือยังกล่อง
นี่เขากำยังนี่ฮะ
จะ ผัดหมู
ได้แล้วทำทำมีคนเป็นอะไร ก็เดี๋ยวซอยๆกันไปเนี่ย
ก็ต้องจบลงไปกันแล้วนะครับสำหรับคลิป Day ทรี การแข่งขันวันที่ สอง ของเรานะครับ คลิปนี้นะครับก็ไม่ถึง สิบ นาทีนะครับ โอ้เป็นเพราะว่าผมลืมเปลี่ยนโหมดครับ ซึ่งผมถ่ายเป็นโหมด Time Lapse นะครับผม โอ้ให้ตายสิ โคตรแย่เลย มาโอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับ ไปเจอกันคลิปหน้าใน Day โฟร์ นะครับ เป็น last อี พี และ โอเค อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ บ๊ายบาย